ยักษ์ชนยักษ์ศึกรีโว่ไทยลีก Muangthong United เปิดบ้านรับการมาเยือน บี จี ปทุมยูไนเต็ด ทั้งหมดนี้ติดตามได้ใน สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kick to Ball ของเรา วันนี้จะมาพรีวิวความพร้อมของคู่ยักษ์ใหญ่ของศึกรีโว่ไทยลีกนะครับ ระหว่าง Muangthong United กับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับ ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง ติ๊ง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 เพื่อไม่ให้พลาดคลิปของเราคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับ เรามาเริ่มต้นที่ฝั่งของเจ้าบ้านอย่างกิเลนผยอง Muangthong United ก่อนเลยแล้วกันนะครับมาริโอ ยูรอฟสกี้ได้ออกมาเปิดใจก่อนแมตช์สำคัญนี้ว่าเกมกับ บี จี ถือเป็นเกมสำคัญของเรา สัปดาห์ที่ผ่านมาเรามีการเตรียมทีมอย่างดี ทั้งในส่วนของผู้เล่นและแผนที่จะสู้ ซึ่งแน่นอนว่าเราคาดหวังที่จะเก็บสามคะแนนให้ได้ เพื่อทำอันดับเกาะกลุ่มบนของตารางต่อไป ถือว่าเกมนี้ตรงกับวันหยุดสุดสัปดาห์ ก็อยากจะเชิญแฟนบอลเข้ามาร่วมให้กำลังใจพวกเราอย่างเต็มโควต้าความจุ หากเป็นไปได้เสียงเชียร์ของพวกคุณจะเป็นแรงกระตุ้นที่ดีและสร้างความกดดันให้กับทาง บี จี ได้อย่างแน่นอน และพบกันที่สนามครับ นี่คือฝั่งมาริโอยอฟสกี้นะครับกล่าว เราไปดูฝั่งของ บี จี ปทุมต่อนะครับ ด้านความพร้อมของทัพ เดอะแรบบิท หรือ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับ ความต้องการจัดทัพของโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสง หัวหน้าผู้ฝึกสอนจะจัดผู้เล่น สิบเอ็ด ตัวจริงออกมาแบบไหน หลังที่ผู้เล่นได้รับอาการบาดเจ็บหลายคนและยังต้องเช็คความฟิตของอีฟานฟานดี้นะครับ ที่ยังมีอาการบาดเจ็บรบกวน เช่นเดียวกันในนามของธีรศิลป์แดงดานะครับ ศูนย์หน้าตัวเก่งของทีมว่าจะพร้อมสำหรับเกมนี้หรือไม่ ส่วนผู้เล่นคนอื่นก็จะได้อังเดรสตูเยสพ้นแบนกลับมานะครับ แล้วก็แดนกลางต้องลุ้นว่าสองผู้เล่นอย่างสหรัฐอยู่เย็น วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ จะได้ออกสตาร์ทเป็นสิบเอ็ดตัวจริงหรือไม่ หลังจากเพิ่งลงเล่นกลางสัปดาห์ ขณะที่แนวรุกยังคงนำทัพโดยดิโอโก้ลุยซานโต ด้านผู้เล่นอย่างชวัฒน์วิรชาติสันติภาพจันงอง วิกเตอร์คาร์โดโซ อภิสิทธิ์โสรดา พร้อมลงสนามกันทุกคนนะครับ เรามาดูผลงาน ห้า นัดล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับ Muangthong United แพ้อุทัยธานี เอฟ ซี ในศึกลีกคัพไป ศูนย์ต่อหนึ่ง เสมอชลบุรี เอฟ ซี ไป หนึ่งต่อหนึ่ง ในศึกไทยลีก ชนะนครราชสีมามาด้า เอฟ ซี ไป สี่ต่อหนึ่ง ชนะมหาสารคามสามใบเถา เอฟ ซี ไป สองต่อศูนย์ ศึก เอฟ เอ คัพนะครับ แล้วก็แพ้ทูแบงคอกไป หนึ่งต่อสาม ในศึกไทยลีก มาดูฝั่ง บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับ ชนะสงขลา เอฟ ซี ไป สี่ต่อหนึ่ง ในศึกลีกคัพ แล้วก็เสมอราชบุรีมิตรผลไป หนึ่งต่อหนึ่ง ในศึกไทยลีก แล้วก็เสมอ บี จี เสมอ พี ที ประจวบไป ศูนย์ต่อศูนย์ ในศึกไทยลีกนะครับ แล้วก็ชนะเมืองเลยยูไนเต็ดไปในศึก เอ เอฟ เอ คัพ สองต่อศูนย์ นะครับ แล้วก็แพ้การท่าเรือไป ศูนย์ต่อหนึ่ง ในศึกไทยลีกนะครับ คู่นี้จะทำการแข่งขันในวันอาทิตย์ที่ สิบหก มกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบแปด นาฬิกานะครับ ที่สนาม Thunderdome Stadium นะครับ คู่นี้ถ่ายทอดสดทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า และ เอ เอส Play นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งสองทีมนะครับ เล่นให้สนุกเล่นให้มันเพื่อแฟนบอลนะครับ เพื่อไทยลีกของเรา ก่อนจะลาจากกันครับ ขอฝากสปอนเซอร์ของเรานะฮะ ขนมครับ ขนมเค้กกล้วยหอมนะครับ อร่อยอร่อยครับผม หวานมันนะฮะ เดี๋ยวกินให้ดูเลยครับคุณผู้ชม ก็เป็นสปอนเซอร์ของช่องเราเจ้าแรกนะฮะ คุณผู้ชมสามารถสแกนไลน์แล้วก็ทักมาสั่งได้เลยนะครับ ขนมเค้กกล้วยหอมนะครับ เดี๋ยวชิมให้ดูนะคุณผู้ชม ขออนุญาตนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชม บีอย่างนี้เลย เห็นไหม เค้กกล้วยหอมนะครับคุณผู้ชม อืม กินเลย อืม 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 เป็นงานธัญพืชครับ แต่คุณผู้ชมจะสั่งมันจะมี อืม อร่อยมากเลยครับ นุ่ม หอม หวานมัน เค้กกล้วยหอมนี้นะครับ สามารถสั่งได้นะครับ ที่ อ่า ไอ ดี ไลน์ผมทิ้งไว้หน้าจอฮะ สแกนแล้วก็สั่งได้นะครับ จะมีหน้าเป็นธัญพืชนะฮะ สามารถทักไปถามเจ้าของร้านได้นะครับ ที่ผมทิ้ง ไอ ดี ไลน์เอาไว้ สแกนแล้วก็เข้าไปทักได้ครับ สั่งได้ครับ ส่งทั่วประเทศนะฮะ ทำสดๆครับ ทำสดๆพร้อมส่งครับ สินค้าจะได้ประมาณ เจ็ด วันนะครับ กินได้อร่อยๆเลยครับผม ทำสดๆวันต่อวันครับ คุณลูกค้า คุณลูกค้า พอคุณลูกค้าสั่งปุ๊บ ตื่นเช้ามานะครับ ทางร้านก็จะทำขนม สดๆร้อนๆให้ลูกค้า แล้วก็ทยอยส่งให้ลูกค้าภายในวันนั้นเลย คุณลูกค้าจะรับสินค้าไม่เกินประมาณ สาม วันนะครับ สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง ติ๊งติ๊งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปของเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ